ครับลองเสียง Gibson นะครับ ตัวนี้ G ยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพออกห้างครับ ใครจะดูของใหม่มาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Standard นะครับ สภาพสวยมาก ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Walnut นะครับ สภาพสวยจริงๆครับ แทบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะฮะ ลองซาวนะฮะเสียงดีนะครับ